บ้านเทศบาลป่าไผ่ใกล้มอแม่โจ้เพียง 6 กิโล บ้านหลังนี้จะมีเนื้อที่ 67 ตารางวาเลยนะเจ้า มีด้วยกันประมาณ 3 ห้องนอน แล้วก็ห้องเก็บของอีก 2 ห้อง ห้องน้ำกับ 3 ห้องน้ำเลย ถือว่ากว้างค่ะ กว้างมาก ห้องนอนก็เยอะ ห้องน้ำก็เยอะ เดี๋ยวดูรูป ภายในห้องจะเป็นรูปนะคะ เป็นพอดีมันรกหน่อยก็เลยถ่ายวิดีโอไม่ได้เนาะ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของค่ะ 2 ห้องเลย ทำเป็นห้องนอนของแขกได้ของญาติได้นะเจ้า ด้านนอกก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นหนึ่งห้องด้านนอก ห้องน้ำด้านนอก แล้วก็ห้องซักล้าง พอดีตอนนี้มีคนเช่าอยู่นะเจ้า ด้านข้างมีพื้นที่ว่าง สามารถปลูกต้นไม้ได้ แล้วก็จอดรถได้1 คัน ราคานี้ดีงามเลยนะคะเจ้า ราคาล้านกว่าบาท ล้านต้นๆ สนใจก็ทักแชทหรือโทรตามเบอร์โทรในรายละเอียดได้เลยนะเจ้า
นี่มีน้ำ
ตรงนี้เป็นห้องโถง ห้องโถง แล้วก็ห้องนอน2 ห้อง ห้องนอน3 ห้อง ห้องน้ำ2 ห้อง แล้วก็ห้องครัวอยู่ด้านนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น จอดรถได้1 คัน